สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มีโอกาสได้ไปตลาดเอเชียเนาะจ้า หรือว่า Asianmarket แม่ก็อยากมารีวิวให้เบิ่งว่าได้หยังมากินแหน่ แนวกินของไทยหรือว่าของนำเข้าจากไทยหรือว่าของเอเชียเฮานี่ แพงบ่ ถามว่าแพงบ่ แพงแน่นอนจ้า เพราะว่ามันมีภาษีนำเข้าเนาะจ้า ก็เบิ่งแม่สิให้เบิ่งว่าได้หยังมากินแหน่เนาะจ้า อย่างแรกเลยก็คือขิงจ้า นี่คือขิง เอาไว้ถ้าผัดไก่ผัดขิง หรือเอามาเฮ็ดแบบว่าเครื่องสมุนไพรนี่เนาะจ้า ค่ะ อันนี้ก็ราสเบอร์รี่ของอ้าย สตรอเบอรี่ของน้องที่ลาวขอมาเนาะจ้า แล้วก็มีนมเปรี้ยวสองแพ็ค เอาไปแล้วแม่นบ่ลูก โอเค อันนี้ก็ได้เครื่องแกงที่เฮ็ดน้ำยาเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเครื่องต้มยำเนาะจ้า เครื่องต้มยำสำเร็จรูปจ้า อันนี้พริกแกงพะแนงเนาะจ้า พริกแกงพะแนง แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็มัสมั่นจ้า อันนี้ก็เป็นผัดเครื่องพริกแกงที่แบบว่าใส่ผัดกะเพราแม่จ้า แบบสำเร็จรูปเนาะจ้า เพราะว่าหาใบกะเพราบ่เห็นจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงผัดไทยจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ มันคือรสดีเฮานี่แม่จ้า เป็นเครื่องปรุงรสหมูเนาะจ้า อันนี้มื้อนี้บักกอ ได้หน่วยใหญ่อยู่เด้จ้า ได้หน่วยใหญ่อยู่ อันนี้ 5 ดอล 80 ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ถือว่าถูกเติบอยู่เด้จ้า เพราะว่าครั้งที่แล้วนั้นได้มา 7 หรือ 8 ดอล บ่แน่ใจ คือ 200-300 อะจ้า 200-300 บาท แต่ว่าอันนี้ลูกใหญ่เติบ น่าจะลดราคาอยู่นะจ้า แล้วอันนี้ได้ตะไคร้มา แต่ว่าตอนแรกสิเอาไปคืน แต่ว่าพ่อบ้านลาวว่า มันมีฮากแล้วเด้เมีย เจ้าสิเอาไปคืนหยัง หาเทื่อเจ้ามีโอกาสปลูกสำเร็จ หาเทื่อเจ้าได้ขยายพันธุ์ต่อไป อ่ะ โอเค อันนี้ก็เลยเอาเนาะจ้ะ บัดนี้ก็เห็นน้องอยู่เท็กซัสเนาะจ้ะ ลาวเฮ็ดส้มหมูให้ ส้มเนื้อให้สามีลาวกิน อันนี้แม่ทางนี้ก็เลยอยากเฮ็ดให้สามีกินนำเนาะจ้ะ อันแพงกว่าหมู่ก็คือข้าวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวของเกาหลีเนาะจ้ะ หรือว่าข้าวหวานจ้ะ อันนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 19.99 หรือเท่ากับ 20 ดอล ก็เท่ากับประมาณ 600 650 บาทไทยเฮานะจ้ะ อันนี้ มันสิเป็นคล้ายๆ กึ่งหมี่กึ่งอันนี้แหมจ้า กึ่งหมี่กึ่งขนมเส้นน่ะแหมจ้า ก็เลยสิเอามาลวกหรือเอามาผัดให้เด็กน้อยกิน มื้อนี้ได้มาสองห่อจ้า นี่สองห่อ อันนี้ตกห่อละ 3 ดอลกว่า ก็ถืก 100 กว่าบาทนิดๆ เนาะจ้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะมันมีหลายแพ็คอยู่เนาะจ้า อยู่ในนี้ แล้วก็กะทิ กะทิชาวเกาะ เอามาเฮ็ดของหวาน หรือเอามาเฮ็ดมัสมั่น หรือมาเฮ็ดพะแนงเนาะจ้า ได้มาสองอันจ้า อันนี้น่าจะเฮ็ดได้ประมาณสองหรือสามรอบอยู่จ้า อันนี้จ้า แล้วก็บักนาว มะนาวนี่ขาดบ่ได้ เพราะว่าเด็กน้อยนี่กินลาบหมูเก่ง อยู่ในตู้ยังอยู่ประมาณจักห้าหกหน่วย แต่ว่ามื้อนี้ได้มาสามหน่วย สามลูกต่อดอลเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยได้มาเก้าหน่วย กับของเก่าก็น่าสิใช้ได้ถึงเดือนหนึ่งอยู่เนาะจ้า บัดนี้ อัน sweet potato นี่ อันมันแก้วแม่นบ่จ้า มันเทศเนาะ อันนี้คือ อันสิเอามาเฮ็ดมัสมั่นสู่พี่น้องกินเนาะจ้า อันนี้ก็คือผักชีแหมจ้า แต่ว่าอันถามว่าผักชีก็กลิ่นก็บ่คือผักชีบ้านเฮาซะเลย แต่ว่าก็มันก็หอมเฮ็ดให้ลาบ หรือว่าต้มยำหอมไปอีกเนาะจ้า ก็นี่ก็เลยหยิบมานำ อันนี้ว่าสิ เดี๋ยวนะจ้ะ อันนี้ว่าสิเอาอันมาเฮ็ดอ่อมไก่หรือว่าอ่อมหมูสู่เด็กน้อยกินนำนะจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยลาวก็มักกินผักกินหยัง มื้อนี้ก็ถือว่าได้ของหลายอย่างอยู่เนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็ถิ่มแข้วไป 146 ดอล ได้มาสามถุงนั่นแหละจ้า สามถุงรีไซเคิลน่ะนะคะ ก็เท่ากับ 146 ดอล ก็เท่ากับประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาก็ประมาณ 4,600 หรือ 4,700 ประมาณนี้เนาะจ้ะ ถือว่าได้หลายอยู่จ้า สำหรับแม่ก็ถือว่าได้หลาย เพราะว่าคือเฮาซื้อมาตุนไว้นี่ประมาณเดือนหนึ่งเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าคือจั่งอยู่บ้านนี่ อยู่บ้านเฮาก็กินอาหารไทย กินอาหารฝรั่งนำสามีนำแม่นบ่จ้า อันก็บ่แม่นว่าได้กินอาหารไทยตลอดเวลาเนาะจ้า อันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งจ้าว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นแบบใด แต่ว่าทุกอย่างคือแบบแพงเบิด อยู่เมืองไทยบ่ แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า ก็บ่แม่นว่าคนฟุ่มเฟือยกะด้อเด้จ้า แต่ว่า ฮัลโหลครับ แต่ว่ามาอยู่นี่ ประหยัด ประหยัดทุกอย่าง ประหยัดซอยสามีทุกอย่างเท่าที่สิประหยัดได้ ก็บ่อดเด้จ้า บ่อดบ่อยาก แต่ว่าก็ต้องประหยัดซอยกัน เพราะว่ารายได้มาจากสามีคนเดียวเนาะจ้า กะมารีวิวให้ฟังแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ